สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม มีเล่นโหมดอะไรดีนะ แรงเหมือนเดิม แจ็ค ใครวะ เกือบเหาะโอ้โหชื่ออย่างเท่เลย โอเคเมน เดี๋ยวรอไปดูอะไรดอ เดี๋ยวรอคนดูมาก่อนนะครับ หมัดสวยดีนะ โอ้สกินปืนก็สวย นี่มันตัวละครเลยเหรอ เรายังไม่มีตัวอะไร มีตัวละครด้วย เฮ้ย ของดีเหรอ โอ้ เฮ้ย เราได้ตัวใหม่เลยเหรอ เงินก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว ปึ๊บ ดูสิ มีสีทองไหม อืม ม่วงเต็มเลย ปึ๊บ ปึ๊บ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  อืม เอ้ย ของดี โอ้ สกินปืนเคยได้แล้วอะ ปึ๊บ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  สีม่วง เอาใหม่ โอ้โห เฮ้ย ของดีอีกแล้ว ส่งไปก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม กดรอย่อมีสองอันด้วย อ๋อ อุ้ย ชุดทหารนี่เท่ดีนะ ไหน ขอลองสุ่มหน่อย อือหือ เกลือจัด อือหือ เกลือไปไหม สี่สิบสี่ โอ้ น่าจะเกลืออยู่ละ วันนี้เรามาเลทไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นกับเราเปล่า เพราะว่าแล้ววันนี้เราขอเล่นก่อนเลยนะ หนึ่งสี่ไปเลย <laughs> ไป ถ้าอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นก็ โดนลุมซะ เมื่อใช้ปืนสไนเปอร์และ marksman rifle ปืนจะเก็บเสียงและศัตรูที่ถูกคุณล้มก็จะไหลเร็วขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โห นี่คืออะไร เพิ่มความเสียหายระยะตามระยะห่าง อืม วันนี้เราขอเล่นก่อนเลยนะ นี่คือเป็นที่เม้น อะไรอ่ะ อืม ไหนขอมาดูตรงนี้หน่อย ตารางอันดับ บูย่าพาร์ท หนึ่ง เอส ที มีอยู่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ที่สองมี หนึ่งร้อยสามสิบสาม ไอ้ฟวย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เราทำไมมี ยี่สิบเอ็ด เอง เหมือนมีคนมา พี่ไม่รอผมอ่ะ ไม่ทันแล้วครับ กดมาแล้ว อันนี้แรงด้วย ออกไม่ได้ หรือเปล่า อืม ออกไม่ได้จริง ไว้รอตาใหม่นะ ยังไงเราก็นอนดึกได้ไม่ใช่เหรอ ไหนพี่ขอมาลุยเดี่ยวสักตาหนึ่งพอ อันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งสี่ด้วยไหม รอพี่ พราเซเลีย มีแต่แมปใหม่ๆ เกิดขึ้นมาเยอะนะ โอเคครับ โอเคครับ รอพี่สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวพี่ก็ ยังไงพี่ก็ต้องตายอยู่ละ หนึ่งสี่เลย ยังไงพี่ก็ต้องสู้ ไม่รู้ว่าเมืองนี้มีคนหรือเปล่านะ ไม่น่ามีหรอก ทำไมมันแหลกๆ อ่ะ พี่เจอละ พี่เจอคนละ แต่ขอไปหาของก่อนนะ ถ้าเรายิงมันตอนนี้ เพื่อนมันจะมาไหม โอ้ลูกสุนหมดอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ โอเคได้หนึ่งนะ ต้องรีบซ้ำเดี๋ยวเพื่อนมันมายังไงก็ต้องสู้อ่ะ ในเมื่อเลือกมาแล้ว พี่เก่งอยู่แล้วที่หนึ่งนะครับโอ้อาจจะยากนะ ก็ต้องพยายาม ตอนนี้พี่อยากปรับภาพมากเลย ปรับไม่ได้ด้วยพี่รู้สึก เครื่องเครื่องจะระเบิดแล้วร้อนมากตอนนี้ พี่ ถ้าเม้นเม้นมันต้องยาวๆนะ พี่ คอยเปิดดูเม้นทีหลัง แหลกมากเลยตอนนี้ จี สามหก เมื่อกี้พี่โดนปุ่มเลยอ๋อ แต่ขอเปิดพัดลมแป๊บ เขียนมาแล้วมาแล้วเรารอเรารอไปก่อนนะ พี่เจอคนละ มันเห็นละ เฮ้ อ๋อ พี่จะเห็นศัตรูที่ถูกมาร์ก โอเค อ๋อเขามาคนเดียวเหรอ ดีมากเลยนะได้ได้เก็บเสียงมาด้วย พี่เอา skill มาที่อะไรนะ เวลาเห็นคนพันยาก็จะแบบ เห็น mark ในระยะสามสิบเมตร พี่เห็นคนอีกอะ เดี๋ยวมันมีเพื่อนนี่หว่า โอเคมันเห็นเราเหมือนกัน เราโดนยิงได้ก็ตายเหมือนกันนะ แต่ว่าเราอยู่ที่สูงได้เปรียบแน่นอน พี่ขอใส่เก็บเสียงแป๊บ เขาปิดทางเข้าแบบ เอ๊ะ มันปาระเบิดมาเหรอ เมื่อกี้ มีปืนระเบิดด้วยเหรอ พี่เปิดภาพสูงเหรอ ใช่ พี่เปิดระดับ ระดับแม็กอะ อันนี้มันคือ Free Fire Max พี่ค่อนข้างที่จะ มันมาแล้ว ไม่ตายอะ มันพยายามที่จะ เข้าบุกพี่นะ ถ้ามันใช้ยา ระเบิดพิษ ดีนะที่มันไม่มีระเบิดอันนั้นอะ มันมาแล้วเหรอ เดี๋ยว อะ หา มันมีทางขึ้นจากข้างบ้านด้วยเหรอ โอเค จบแล้วน้อง มา พี่ไม่คิดว่าพี่จะตายเร็วขนาดนี้นะ ไม่รอบคอบอะ เนี่ย พี่เปิดภาพระดับแม็กเลย แหลกเลยเนาะ Shadow ภาพระดับแม็ก แต่ก็ อืม โอเค พี่รอเราอยู่นะ เฮ้ย อันนี้อะไรนะ โอ้ เข้าเร็วเหมือนกันนี่ พร้อมหรือยังครับ ไป ไปลุยกันเลย สองต่อสี่ สู้ครับ ไม่สู้ก็ รออยู่เหมือนเดิมเนี่ย อืม นี่คืออะไร ตารางอันดับบูย่าพาร์ท อันดับที่หนึ่ง ยาบูรัช อันดับที่สอง สลินเอ็น โห เอ๊ะ หายไปไหน โอเค ตอนนี้เราก็เริ่มเกมแล้วนะ เรามากับน้องสองคนครับผม พี่จะพาน้องลงที่ไหนดี หอดูดาวใช่ไหม ไกลเลยนะ โอเค พีค มิมาสกิ คาตูริติว่า โรงงาน ทำไมคนอื่นต้องมองว่าเกมนี้มัน ดินน้ำมันบ้าง เกมขยะบ้าง เกมกังบ้าง ทำไม เกมนี้มันไม่ได้ผิดหรอก มันผิดที่สังคมเกมต่างหาก เอาสังคมเกมมารวมเอากับเกม ทั้งที่เมื่อก่อนนะ เป็นเกมที่แบบ สนุกมากแล้วแบบไม่มีใครเหยียด ตอนนั้น ยัง Free Fire ยังแบบไร้เดียงสาผู้คนนะ มาตอนนี้มันเปลี่ยนไปหมดละ โอเค ลงมาแล้วนะทุกคน จะมีคนไหมนะ ปืนชาร์จ หึ กระเป๋า อ่ะ ลูกซองหรือเปล่า โอเค เป้าหมายของเราก็คือตอนนี้ สองเป้าหมาย ต้องฆ่าให้หมด อันนี้มันคือปืนอะไร แล้วก็หาปืนชาร์จ หืม ปืนธรรมดานี่ พบเสบียง เอ เอ็น เก้าสี่ ตอนนี้อยากได้ เอ่อ ปืนชาร์จ อ๋อ โอเค อันนี้คือสไนใช่ไหม แฮจะเอาปืน อันนี้แล้วกันนะ ไม่ใช้ละ เอ อาร์ ถึงสไนมันจะเล็งยากหน่อยก็ แต่ถ้าโดนมันก็โคตรเจ็บเลยล่ะ ยาใช่ไหม เรามีเหรียญเท่าไหร่สี่ร้อย คาตานะใช่ไหมเมื่อกี้ ชอบท่าฟันจริงๆนะ เกมนี้น่าจะเป็น เฮ้อ๋อ เมื่อกี้ตกใจแบบ ถ้าเป็นสายฟ้าแสงสีเหลืองนี่ แปลงร่างเป็นไททันเลยนะ ตกใจเพราะว่าเพิ่งดูมา เอาจริงก็อยากมีอิสระบ้างนะ อิสระแบบออกไปใช้ชีวิตแบบ ไม่ต้องเรียน แค่ทำงานแล้วก็ออกไปเที่ยวอย่างนี้ ถ้ามัวจมปักกับการเรียนก็อยู่อีกหลายปี แล้วก็ไม่มีอะไรมากันการันตีว่า เรียนจบแล้วจะมีงานทำด้วยเนาะ แต่ว่าคนที่ออกเรียนก็ไม่ใช่จะมาประสบความสำเร็จ โอเคเดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆครับตอนนี้ เราต้องเกาะกลุ่มกันไว้ในเมื่อเรามาด้วยด้วยกันสองคนละ จะ stream ถึงประมาณสามทุ่มตามที่บอกกันไว้ อาจจะเล่นได้แค่ เกมเดียวหรือเปล่า ไม่อยากทรมานโทรศัพท์มากกว่านี้ คือมันร้อนมากเลย ถ้าให้ stream เป็นสิบชั่วโมงแล้วมีคนดูแบบเป็นหมื่นเป็นพันคน ก็ยอมนะ เครื่องบินใช่ไหม ขอโทษคนดูด้วยนะครับ อาจจะหันกล้องเร็วไปหน่อย ว่าแต่ตอนนี้ เราจะไปไหนดี ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เมืองนี้ อยากเปิดไอ้ห้องนั้นได้เหมือนกันนะ ระเบิดควัน อ๋อ ระเบิดคลั่ง คืออะไรอะ นั่นศพคนนี่หว่า แสดงว่าจะมีคนอยู่แถวนี้เหรอ เนี่ย เจออีกแล้ว ไม่ อันนี้ไม่ใช่ หรือว่าเป็นศพ กระเป๋าสามนี่หว่า ขอบคุณที่ชี้ตำแหน่งให้ อืม ปืนลูดก็น่าใช้เหมือนกันนะ โอเคครับ จะระวังตัวครับ มันเอาจุดออกยังไง หึ นั่นข้างหน้า ข้างหน้ามันจะมีประเด็นน่ะ ไม่หรอกผมเห็น airdrop อันนึงอะ อยากจะมาซุ่มยิงตรงเนี้ย แต่มันมีจุดเสียเปรียบคือข้างบนนี่แหละ มาเดินอ้อมไปดีกว่า มันจะมีคนหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม ตอนนี้เหลือยี่สิบเจ็ดคนนะ พอมีน้องมาอะไรมันก็นานขึ้น อันนั้นไอวอลนี่ มีคนบวกกันแน่เลยอ่ะ ผมเห็นแล้ว มันหายไปแล้วอ่ะ คือเราโดนสอยหัวได้เลยนะ ถ้าเพื่อนมันเห็นอะ เอาไปดีกว่า จะต้องเดิน ไปพร้อมกันนะครับ มือซ้าย ยังไม่เห็นมันเลยมันอยู่ไหน เห็นละ ข้างหน้า มันวิ่งหนี มีสองคนด้วยนะ ตรงโน้นก็มี ตาย โดนลุมนั่นแหละ ผมเห็นว่ามีคนอยู่ตรงนู้นด้วย นั่นไอวอลหรือเปล่า เจอศัตรู ไม่อยู่บนป้อมนั่นก็อยู่ตรงไอวอล นั่นคนเหรอ ไม่กองศพ ผมเห็นคนละ หุย อะไรมาทำให้เป้าเลื่อนเมื่อกี้ ทำไมวิ่งมาโดดๆอย่างนั้นน่ะ เอ้า เพื่อนเขาตายหมดแล้วอ่ะ สละชีพ ไม่อ่ะ คนที่เห็นนั้นไม่ใช่เสื้อชมพูนี่หว่า แสดงว่า มันต้องมีอีกใช่ไหม เอ๊ะ ดาวด้วยเหรอ มือซ้ายผมโหดมากครับ มาแล้ว มาอีกแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะ อืม โดน โดน เปิดแมปไป มีแต่ต้องเดานะ โอเค เขาจะขี่สกีสเก็ตบอร์ดหนีนะ เฮ้ย นั่นมันตาล่าสังหารนี่หว่า ตาล่าสังหารของผมเอง ไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์มาก เห็นคน จากด้านบนภูเขาแล้วก็ข้างล่าง ทำไมถึงยิงหัวมันไม่ได้อะ เขาปาระเบิดมาใหญ่เลย โดนหัว เฮ้ย ทำไมไม่ตายอ่ะ สองร้อยเลยนะเมื่อกี้ มันมาแล้วเหรอ เราต้องช่วยกันนะ ช่วย โหด้านบนสองคนเลยอ่ะ หมอก็มาแล้วว่ะ มีแต่ต้องหนีว่ะเพื่อน ต้องหนีเข้าวงให้ได้ว่ะ ไกลขนาดนี้ยังจะยิงถึงอีกเหรอ ต้องวิ่งไต่วงไปเพื่อนเราขอโทษ คุณจะตามมายิงอีกเหรอ ไกลขนาดนี้ แค่เราอยู่ในวงก็ปลอดภัยแล้ว ป้อมนี้ไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่เลยวะ ถ้าวงมาทางเราก็ดีนะ ไปไหน อ๋อ วงอยู่ทางมันเลยอ่ะ เฮ้ย อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วดิ มันเหลือกันสี่คน เปลี่ยนละ ต้องยอมนะ ปืนระเบิดเลย ดีใจด้วยนะครับ เกือบจะได้ที่หนึ่งแล้วเชียว แต่ว่าภารกิจวันนี้ก็แรงขึ้นนะ ได้ที่สองก็ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะครับผม ขอบคุณที่เม้นต์ขอบคุณทุกอย่างครับ บ๊ายบายครับผม วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ สองทุ่มถึงสามทุ่ม